สวัสดีครับผมช่างผ่องนครพนมนะครับ วันนี้จะมาเปิดขายมีดครัวครับ เป็นชุดมีดแล่กับมีด แล่เดินป่านะครับ ตัวนี้จะเป็นมีดครัวเดินป่ากับมีดแล่นะครับ ชุดที่หนึ่งนะครับ ตัวนี้จะเป็นมีด แล่หกนิ้วนะครับ ใบกว้าง สองจุดห้า นะครับ งานขึ้นรูปจากเหล็กแหนบนะครับ ชุบแข็งด้วยน้ำมัน เล่มที่หนึ่งนะครับ ตัวนี้จะเป็นใบหกนิ้วนะครับ สันจะอยู่ที่ห้ามิล งานขึ้นร้อนจากเหล็กแหนบนะครับ ใบกว้าง สองจุดห้า นะครับ ด้ามเป็นไม้พยุงนะครับ เล่มที่สองนะครับ ขนาดเท่ากันนะครับ ใบหกนิ้วนะครับ สันอยู่ที่ห้ามิล ใบกว้าง สองจุดห้า นะครับ ด้ามเป็นไม้พยุงลายนะครับ เล่มที่สามนะครับ เป็นมีดแล่เหมือนกันนะครับ ใบหกนิ้วนะครับ สันอยู่ที่ห้ามิล ใบกว้าง สองจุดห้า นิ้วนะครับ เล่มที่สี่นะครับ เป็นมีดแล่เหมือนกันนะครับ เล่มที่ห้านะครับ ตัวนี้ชุดมีดแล่หกนิ้วในราคาหกร้อยบาทนะครับ รวมส่งนะครับ ชุดที่หนึ่งนะครับ มีดแล่ หกร้อยรวมส่งนะครับ ชุดที่สองนะครับ ตัวนี้จะเป็นมีดครัวครับ มีดครัวสไตล์มีดเดินป่านะครับ ตัวนี้สับได้นะครับ ตัวนี้จะเป็นใบ เจ็ดจุดสาม นะครับ ใบกว้างสามนิ้วครับ สันอยู่ที่หกมิลนะครับ ด้ามจะเป็นไม้พยุง เป็นงานขึ้นรูปจากเหล็กแหนบนะครับ ชุบแข็งด้วยน้ำมัน เล่มที่สองนะครับ เป็นมีดครัวเดินป่าเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ ใบ เจ็ดจุดสาม นะครับ สัน หกมิลนะครับ ใบกว้างสามนิ้วนะครับ ด้ามจะเป็นไม้พยุงนะครับ มีดครัวเดินป่าเล่มที่สามนะครับ เป็นใบ เจ็ดจุดสาม นะครับ ใบกว้างสามนิ้ว สันหกมิลนะครับ ด้ามเป็นไม้พยุงนะครับ ท่านใดสนใจเล่มไหนแอดไลน์เข้ามาได้เลยนะครับ มีบริการปลายทางเพิ่มหนึ่งร้อยบาทนะครับ